السلام عليكم يا أهل الديار من المسلمين والمؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานอัลกุรอานให้กับเราเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ปฏิบัติตามอัลกุรอาน ได้ศึกษาอัลกุรอานให้เข้าใจและปฏิบัติตามอัลกุรอาน เพื่อที่เรานั้นจะได้รอดพ้นจาก อันตรายและก็สิ่งที่หลอกลวงทั้งหลายในโลกดุนยานี้เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบ่าว ของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงตามที่อัลลอฮ์นั้นได้ให้มาเกิดเรามา อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์นั้นได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนะวะอดัลลอฮ์ยาอัยยูฮันนาสอินนะวะอดัลลอฮิฮัก อินนะวะอดัลลอฮิฮักุนฟะลาตะกุรรันนะกุมุลฮายาตุดดุนยาวะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮิลฆอรูร ซึ่งมีความหมายว่า โอ้มนุษย์ทั้งหลาย แท้จริง คำสัญญาของอัลลอฮ์นั้น สัตย์จริง นั่นก็คืออัลลอฮ์นั้นให้เราบังเกิดมาเพื่อที่จะทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และให้เราปฏิบัติตามอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเวลาอันจำกัดในโลกดุนยานี้เพื่อที่ว่า เรานั้นจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์และอัลลอฮ์สัญญาว่าถ้าเราปฏิบัติตามอัลลอฮ์นั้นเราจะได้รับสวนสวรรค์เราจะได้รับ การให้อภัยจากอัลลอฮ์ และ ประทานสวนสวรรค์อันบรมสุขให้กับเราในโลกอาคิเราะห์นี่คือสัญญานะครับนี่คือสัญญาที่อัลลอฮ์นั้นสัญญากับเราซึ่งเป็นความจริงอย่างแน่นอนอัลลอฮ์บอกเช่นนั้นนะครับและเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะก็จงอย่าให้ชีวิตแห่งโลกดุนยาอันเพลิดเพลิน ความศรีวิไลความ บรมสุขหรือว่าอลังการในโลกดุนยานั้นอย่าให้มันมาหลอกลวงสู่เจ้าเป็นอันขาด และอย่าให้ชัยฏอนนั้นมาหลอกลวงสู่เจ้า ให้สู่เจ้านั้น ได้ลุ่มหลงไปกับความศรีวิไลของโลกดุนยาจนกระทั่งลืมว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายกลับไปหาอัลลอฮ์ เพราะนั้น เรา จะต้องไม่ถูกหลอกนะครับว่า คนที่อยู่ในโลกดุนยานั้นเขามีความเพลิดเพลินอย่างไรซึ่งอัลลอฮ์นั้นก็ได้ เตือนไว้อีกในซูเราะห์ตอฮานะครับว่า ลาตะมุดดันนะไอนัยกะอิลามามัตตะนาบิฮิอัซวาจัมมินฮุมซะฮเราะตัลฮายาติดดุนยาลินัฟตินะฮุมฟี อิลาอาคิริอายะซึ่งมีความหมายว่า เจ้าจงอย่าได้ทอดสายตาของสู่เจ้านั้นอย่าได้ทอดสายตาหมายถึงว่าอย่าได้มองหันมองไปยังหมู่ชนที่อัลลอฮ์นั้นให้พวกเขานั้นได้เพลิดเพลินในโลกดุนยาด้วยทรัพย์สมบัติต่างๆแล้วก็ความสุขสบายด้วย วัตถุต่างๆ ทรัพย์สมบัติต่างๆในรูปแบบต่างๆที่มีสีสันมากมาย อย่าให้ชีวิตของพวกเขาอย่าได้มองไปยังชีวิตของพวกเขา แล้วก็ซึ่งอัลลอฮ์นั้นให้ อัลลอฮ์นั้นได้ทดสอบพวกเขาว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นมาจากไหน ให้เขานั้นขอบคุณต่ออัลลอฮ์ แต่ว่าเขานั้นไม่รู้จักไม่รู้ว่าใครคือผู้ให้และเขาก็คิดว่าสวรรค์นี้โลกดุนยานั้นคือสวรรค์ของพวกเขาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นเตรียมไว้ให้ ถาวรกว่าในโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นให้เรานั้นคิดถึงสิ่งที่ถาวรกว่าซึ่ง อัลลอฮ์ก็ได้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราเตือนกับเราอีก ในหะดีษของท่านบทหนึ่งนะครับว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินวะญันนะตุลกาฟิร ซึ่งมีความหมายว่าดุนยานั้นมันเป็น เหมือนกับ คุกคุมขัง ของผู้ที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หมายถึงว่าการใช้ชีวิตนั้นจะต้องมีขอบเขตไม่ได้ทำอะไรด้วยความ อิสระทุกสิ่งทุกอย่างมีขอบเขตนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้สั่งใช้และสั่งห้ามนั่นเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นสวรรค์ของดุนยานั้นเป็นสวรรค์ ของคนกาเฟรเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนกาเฟรนั้นเขาจะหาความสุขทุกรูปแบบในโลกดุนยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการเป็นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง การใช้เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่หรูหรานะครับจนกระทั่งว่าเขาคิดว่าความสุขสบายที่ได้รับจาก ชีวิต วัตถุนิยมนั้นนะครับชีวิตที่เป็นวัตถุต่างๆหรือว่าความเพลิดเพลินความสุขสบายรอบด้านของพวกเขานั้นนั่นคือสวรรค์แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่ คนไม่มีอัลลอฮ์นะครับเขาคิดเพราะนั้นอัลลอฮ์นั้นเตือนเราว่า อย่าให้ โลกดุนยานั้นมันหลอกเราเพราะว่าเรานั้นเกิดมานั้นเรามีกุรอานนะครับแล้วก็อัลลอฮ์นั้นก็ได้ เตือนเราอีกในอีกอายะหนึ่งว่า วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนวะลายัซีดุลฎอลิมีนอิลลาคอซารอ ซึ่งมีความหมายว่า และเราก็คืออัลลอฮ์นั้นได้ ประทานอัลกุรอานลงมานั้น โดยในอัลกุรอานนั้น มียารักษา มีสิ่งที่จะเยียวยารักษา นะครับ แล้วก็เป็นความเมตตาสำหรับบรรดามุมินทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกันนั้นนะครับคนที่ เป็นถึงแม้ว่าจะเป็นมุสลิมก็ตามแต่ว่าเขานั้นไม่ได้ยึดมั่นในหลักการของอัลกุรอาน ก็จะอัลกุรอานนี้จะไม่เพิ่มอะไรให้กับเขา ยกเว้นเสียแต่ความ ขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่ออัลลอฮ์นั้นนะครับได้เตือนกับเราแล้วว่า โลกนี้เนี่ยอย่าให้โลกนี้เอาสัญญาของอัลลอฮ์นั้นให้เราอดทนปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เพื่อเราจะได้ไปรับความสุขอันถาวรในโลกอาคิเราะห์นี่คือสัญญาของอัลลอฮ์เพราะนั้นเมื่ออัลลอฮ์สัญญากับเราแล้วเราอย่าไปทุ่มทุกอย่างเพื่อความสุขในโลกดุนยาอย่าแสวงหาความ สมบูรณ์แบบในโลกดุนยาในขณะที่เรานั้น บกพร่องในการที่เราจะขอบคุณอัลลอฮ์เราบกพร่องในเรื่องของการที่เราจะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และก็หลีกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้ามนั้น เราบกพร่องในเรื่องนั้นแต่ว่าเราแสวงหาความสมบูรณ์แบบในโลกดุนยาเพื่อจะให้ได้รับความสุขเพื่อที่จะให้ตอบสนองปากท้องและก็เรือนร่างของเราที่จะกลายเป็นดิน ในหลุมฝังศพที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับเพราะนั้น เป็นสิ่งที่น่าเวทนานะครับสำหรับคนที่เขา มีชีวิตอย่างหรูหรานะครับอย่างมีสีสัน ไม่ว่าจะน้ำหอมเสื้อผ้าหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาใช้นะครับรถราหรือว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนั้นมีความสุขสบายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ในที่สุดแล้วเขาก็จะลงมาอยู่ในหลุมตรงนี้นั่นเองถึงแม้ว่าเขาจะหรูหราอย่างไรประการใดก็ตามแต่ว่าในที่สุด นะครับอันนั้นคือสีสันที่ชั่วคราวที่มนุษย์นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีอาคิเราะห์ไม่มีอัลลอฮ์นั้นเขาจะลุ่มหลงในสิ่งนั้น แต่ว่าเรามุสลิมนั้นนะครับ เราในที่สุดแล้วเราก็จะลงมาอยู่ในหลุมอันนี้นะครับหลุมนี้นั่นเองซึ่งเป็นดินที่เหมือนกับคนยากจนคน เป็นที่เดียวที่อยู่เดียวกันกับคนที่ยาจกหรือว่าคนยากจนเขาอยู่หรือว่าคนเศรษฐีเงินร้อยล้านพันล้านเขาก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นอย่าให้โลกชั่วคราวในโลกดุนยานั้นมันหลอกลวงเราจนกระทั่งว่าเราลืมที่จะนึกถึงอัลลอฮ์ลืมที่จะนึกถึงการลงโทษในหลุมฝังศพ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ถ้าเราไม่ตอบสนองคำสั่งของอัลลอฮ์ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับว่าอย่าให้โลกดุนยานั้นมันหลอกเราซึ่งทุกวันนี้นะครับ สื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆนะครับก็มันได้ทำให้เราสูญเสียเวลาไปกับมันนะครับเป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่เราไม่มีเวลาที่จะอ่านอัลกุรอานนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับสำหรับ คนที่เราจะไปพบกับอัลลอฮ์และผลบุญของทุกๆตัวอักษรอัลกุรอานนั้นเมื่อเราอ่านเราจะได้รับความดี10ความดีแต่แล้ว ชัยฏอนมันก็ไม่ปล่อยปละมันไม่ปล่อยปละละเลยมันไม่ทิ้งโอกาสที่จะหลอกลวงเราให้เรานั้นสูญเสียเวลาไปกับ หนังหรือว่าละครหรือว่าสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบที่อยู่ในสื่อออนไลน์นั้นมันทำให้เราสูญเสียเวลาไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าโดยที่เราก็ไม่มีเวลาที่จะทำความดีเพื่ออาคิเราะห์นี่คือสิ่งที่เรานั้นกำลังทำลายตัวเราเองกำลังทำลายโอกาสที่เราให้กับเราในทุกลมหายใจเพราะนั้นขอให้เรานั้นอย่าถูกชัยฏอนหลอก แล้วก็สัญญาของเราเป็นจริงนะครับเราจะต้องลงไปอยู่ในหลุมนี้และก็เราจะต้องถูกสอบถามเพราะฉะนั้นอย่าให้เรานั้นถูกชัยฏอนเป่าหูหรือว่ากระซิบกระซาบเราจนกระทั่งว่าเราลืมนึกถึงความตาย แล้วก็มุ่นอยู่กับโลกดุนยาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเพลิดเพลินขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์ เราและให้เรานั้นได้มีอีมานอย่างแท้จริงและมีความตักวาอย่างแท้จริงและเตรียมตัวที่จะไปหาอัลลอฮ์ เตรียมตัวที่จะลงไปอยู่ในหลุมฝังศพอันนี้อะกูลกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม